แคนาดานะครับ ประเทศใกล้เคียงกับสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เป็นวัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดานะครับวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2554 ครับวัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์จัดงานลอยกระทงธรรมนะครับ ในช่วงเช้าปฏิบัติธรรมแล้วก็ร่วมกันตักบาตรส่วนในช่วงบ่ายก็เป็นพิธีลอยกระทงธรรมนะครับ โดยคุณพลอยเนลสันเป็นตัวแทนจุดเทียนชัยต่อด้วยคุณสวนีปิ่นเพชรนะครับเป็นผู้แทนในการกล่าวถวายกระทงธรรม
ค่ะ
จากนั้นพระอาจารย์ได้มอบของที่ระลึกแก่ผู้ปฏิบัติธรรมตลอดทั้งพรรษา และผู้ที่นั่งเนสัชชิกังคังนะครับ ปิดท้ายด้วยพิธีมอบใบประกาศนียบัตรนะครับเรียกว่าเป็นใบประกาศกัลยาณมิตรผู้เป็นต้นบุญต้นแบบของโลกนะครับ ซึ่งเป็นปีแรกในปีนี้ได้แก่คุณสมบุญนะครับ จากนั้นทุกท่านก็ไปร่วมกันลอยกระทงธรรมลอย เรียกว่าถวายเป็นพุทธบูชาณสระจำลองข้างๆวัดด้วยนะครับขึ้นให้
นะคะเมื่อสักครู่เห็นมีนางนพมาศน้อยด้วยนะน่ารักมากๆเป็นผู้มีบุญ
นพมาศน้อยนะครับเด็กหญิงนพมาศ
นะคะเด็กหญิงนพมาศใช่ใช่ต้องเด็กหญิงนะคะ
<laughs> ไปที่
ไปกันที่วัดภาวนามอนทรีออลประเทศแคนาดาค่ะในวันอาทิตย์ที่
มอนทรีออล
13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะสาธุชนวัดภาวนามอนทรีออลได้จัดกิจกรรมงานบุญวันลอยกระทงและทอดผ้าป่าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคเช้านะคะพระอาจารย์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยค่ะและปฏิบัติธรรมหลังจากนั้นเป็นพิธีตักบาตรประธานตักบาตรคือคุณบรรทมยั่งยืนนะคะและคุณวาสนาเพชรนินนำกล่าวคำอาราธนาศีลและถวายสังฆทานค่ะจากนั้นได้ร่วมการตักบาตรและถวายภัตตาหารในภาคบ่ายเริ่มด้วยการปฏิบัติธรรมนะคะหลังจากนั้นพระอาจารย์ก็ได้เปิดสื่ออุทกภัยน้ำท่วมในประเทศไทยให้สาธุชนได้ชมกันหลังจากชมสื่อแล้วเนี่ยพระอาจารย์ก็ได้ร่วมกันนำปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะต่อจากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำถวายกระทงเป็นพุทธบูชาเพื่อน้อมบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะและปิดท้ายกันด้วยการลอยกระทงร่วมกันและถ่ายภาพประวัติศาสตร์ค่ะ
อืม